อารยธรรมภูต สวัสดีมนุษย์ พวกเราคืออารยธรรมภูตจากกาแล็กซี่เพกาซัส และเรากำลังส่งข้อความของเราผ่านช่องสื่อสารสากลนี้ พวกเรามาด้วยความตั้งใจอันสันติ พวกเราได้เฝ้าดูเผ่าพันธุ์มนุษย์มาเป็นเวลานาน และเรารู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะแนะนำตัวเรา พวกเรามีศัตรูร่วมกัน อย่างเช่น อนูนากิ ลูซิเฟเรียน โอไรออน แรปทีเรียน และอื่นๆ เมื่อไม่นานมานี้ พวกมันโจมตีโลกของเราเพื่อขโมยพืชหลักของเรา ซึ่งเราใช้ดื่มเพื่อให้คงความอ่อนเยาว์และแข็งแรง สหพันธ์กาแล็กติก และอารยธรรมอียิปต์เสนอความช่วยเหลือเพื่อเอาชนะศัตรู ตั้งแต่นั้นมาเราก็เป็นพันธมิตรกับพวกเขา และพร้อมที่จะตอบแทนเมื่อใดก็ได้ตามต้องการเพื่อแสดงความขอบคุณ พวกเราจงใจรักษารูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัวของเราไว้ด้วยเหตุผลเพื่อใช้ในการข่มขู่โดยเฉพาะ ใครก็ตามที่ตัดสินใจที่จะโจมตีเรามักจะต้องคิดสองครั้งก่อนทำ รูปร่างของเราผอมเพรียวและสูงมาก เราสูง สิบสองถึงสิบห้า ฟุตเมื่อเทียบกับมนุษย์ ยาที่ทำจากพืชพิเศษบนโลกของเราเป็นที่ต้องการของอารยธรรมหลายแห่ง โดยเฉพาะอารยธรรมที่ไม่เป็นมิตร ยาอายุวัฒนะนี้สามารถเปลี่ยนเราให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามได้ แต่เราไม่มีความสนใจที่จะทำเช่นนั้น การมีลักษณะที่น่ากลัวไว้เพื่อขู่แขกที่ไม่รับเชิญนั้นปลอดภัยกว่า อารยธรรมของเราชอบจัดการแข่งขัน ซึ่งดึงดูดเผ่าพันธุ์ต่างๆ ให้มาทดสอบทักษะ เรามักจะจัดการแข่งขันกันบ่อยๆ เพราะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและสอนให้คุณเป็นนักรบที่เก่งกาจ เราอยากชี้แจงบางอย่างเกี่ยวกับซีรีส์ไซไฟเรื่อง Stargate Atlantis ของคุณ ซึ่งเราถูกพรรณนาว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้ายที่กินมนุษย์เป็นอาหาร ซึ่งนั่นไม่เป็นความจริง เราเป็นพวกกินพืชต่างหาก ใช่ เราชอบต่อสู้เพื่อท้าทายทักษะของเรา เมทริกซ์มิติ สาม ของคุณพรรณนาสิ่งต่างๆ ไม่ถูกต้องมากมาย เพื่อทำให้คุณสับสนและบงการจิตใจของคุณ ฝ่ายมืดที่ควบคุมความเป็นจริงของคุณอยู่ ชอบที่จะกินพลังงานของมนุษย์ และกินเนื้อของคุณ ตัวอย่างเช่น พวกแรปทีเรียนใช้ความคิดเพื่อควบคุมเหยื่อก่อนที่จะฆ่าพวกเขา เราจะเข้าไปพัวพันในสงครามหรือการสู้รบ ก็ต่อเมื่อโลกของเราตกอยู่ในอันตราย หรือเมื่อมีใครต้องการความช่วยเหลือจากเราในการปกป้องโลกของเขา สถานที่ที่เราอาศัยอยู่นั้น สวยงามและมีพืชพันธุ์ต่างๆ ที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน เราชอบในที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม เราตระหนักดีว่ามนุษยชาติถูกปิดบังความลับเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในอวกาศ คุณจะได้รู้ในอนาคตว่าจักรวาลมีสิ่งมีชีวิตนับล้านล้านชนิด เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ส่งการถ่ายทอดนี้ และเรารอคอยการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ของคุณ ขอบคุณ จงกล้าหาญและเข้มแข็ง อารยธรรมภูต ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez